คราวนี้มาเรื่องของอยอดตรงกับยอดเอ็นไปด้านหน้านะครับผมมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมมันต้องเอียงทำไมมันต้องตรงนะครับผม สวัสดีเด้อ พบกับตั้ม Bonsai Tum korat อีกแล้วนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมโดนโควิดเล่นงานยาวเลย <laughs> กลับมาเรียนรู้กันต่อนะครับกับบทที่เจ็ดนะครับผมเรื่องของยอดนะครับวิธีการจบยอดนะครับผมวิธีสร้างยอดครับลักษณะของยอดนะครับผม บทนี้เกี่ยวกับยอดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม <laughs> ไปเรียนรู้กันต่อได้นะครับผมกับบทที่เจ็ดเรื่องของยอดนะครับ มาเรียนรู้กันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นมาดูรูปแบบก่อนนะครับผมรูปแบบของ รูปทรงของยอดนะครับผมว่ามันมีรูปแบบอะไรบ้างผมแบ่งเป็น สามลักษณะด้วยกันนะครับผมมีสามลักษณะด้วยกันนะครับตามรูปเดี๋ยวจะอธิบายทีละรูปเนาะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ มาดูสัดส่วนก่อนนะครับผมสัดส่วนผมเคยสอนไปแล้วนะครับแบ่งให้ชัดเจนนะครับหนึ่ง สอง สาม สามสัดส่วนนี้สัดส่วนแรกคือสัดส่วนของลำต้นนะครับสอนไปแล้วสัดส่วนที่สองคือสัดส่วนของกิ่งหลักนะครับผมผมก็สอนไปแล้ว อ่าเรามาถึงสัดส่วนที่สามนะครับนี่ คือสัดส่วนของยอดนะครับอ่าบทนี้มาเรียนรู้ตรงนี้นะครับส่วนของยอดนะครับผมอ่า โอเคมาเข้ารูปแบบที่หนึ่งกันเลยครับ รูปแบบที่หนึ่งคือรูปแบบของอ่าผมเรียกทรงสระอินะครับผมเป็นทรงสระอินะครับผม อ่าซึ่งทรงสระอินะครับมันจะใช้กับไม้ที่มีลักษณะพุ่มกว้างนะครับผมพวกต้นโพต้นไทรครับพวกต้นใบก้ามปูนะครับอ่ากิ่งยิ่งกว้างพุ่มจะยิ่งต่ำลงนะครับผมส่วนของยอดนะครับจะยิ่งต่ำลงนะครับผมอ่าฉะนั้น เราจะทำ อ่าไม้ที่มีลักษณะเป็นเหมือนต้นไทรต้นอะไรเราก็ ดูยอดด้วยนะครับ <laughs> มาทำยอดแหลมก็ไม่ได้ <laughs> ต้องทำยอดตามลักษณะประมาณนี้นะครับผมอ่าอันนี้รูปแบบที่หนึ่งนะครับผมอ่า ดูรูปแบบที่สองนะครับผมนี่อ่า อันนี้อ่ารูปแบบที่สองผมเรียกทรงอ่า หลายคนเรียกทรงปิกกีตาร์หรือทรงอ่าผมเรียกทรงภูเขาครับผมอาจจะนูนๆอย่างนี้นะครับผมเป็นอ่านูนขึ้นมานิดนึงครับผมคล้ายๆครึ่งวงกลมอ่าครับผมอ่ารูปทรงนี้ เหมาะกับไม้อ่าไม้ลักษณะ อ่าพุ่มกลางๆนะครับผมผมเรียกว่าไม้กลางไม้ขนาดกลางนะครับผมที่ใช้เห็นเยอะนะครับผมจะเป็นรูปทรงนี้นะครับผมเหมาะกับไม้ลักษณะพุ่ม อ่าพุ่มไม่กว้างมากนะครับเป็นไม้ขนาดกลางนะครับผมอ่า พอพุ่มเล็กลงนะครับอ่าลักษณะของยอดก็จะสูงขึ้นนะครับตามลักษณะของไม้นะครับผมอ่า ซึ่งอ่าสรุปก็คือเราใช้ ความกว้างของพุ่มนะครับผมเป็นตัววัดความสูงของยอดนะครับผมนี่อ่านี่สัดส่วนที่สามนะครับของยอดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับนี่อ่า เข้าใจนะครับมาสัดส่วนที่มารูปแบบที่สามนะ รูปแบบที่สามนะครับอ่าผมเรียกทรงสามเหลี่ยมนะครับที่ทรงงอบทรงอะไรแล้วแต่จะเรียกนะครับผมผมเรียกสามเหลี่ยมอ่ามันจะเป็นทรงแหลมๆนะครับเหมาะกับไม้ทรงสูงนะครับผมอ่า พอไม้ทรงสูงนะครับยอดจะต้องแหลมตามเพราะว่าพุ่มมันจะต้อง ไม้ยิ่งสูงนะครับยอดก็จะต้องยิ่งแหลมนะครับแต่ไม้ทรงสูงไม้ยิ่งสูงคุณไปทำพุ่มเล็กๆอย่างนี้มันก็ดูไม่ได้นะครับผมอ่าลักษณะก็แบ่งเป็นเนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สามลักษณะ นะครับเป็นทรง อ่าไม้ขนาดเตี้ยพุ่มกว้างไม้ขนาดกลางแล้วก็ไม้ทรงสูงนะครับตามรูปแบบนะครับผมอ่านี่นะครับคือรูปแบบของยอดโอเคนะครับพอเข้าใจนะครับผม <laughs> เวลาสร้างก็สร้างตาม อ่ารูปแบบด้วยนะครับทำไม้ขนาดกลางก็ทำทรงนี้นะครับทำไม้เตี้ยกว้างๆพุ่มกว้างๆก็ทำยอดลักษณะนี้นะครับไม้ทรงสูงก็ทำลักษณะนี้นะครับผมอ่าอันนี้ลักษณะ อ่าที่ เราเห็นกันประจำนะครับผมอ่าใช้แบบนี้อ่าโอเคครับต่อไป อ่า ต่อมาเรามาดูเทคนิคการสร้างนะครับผมเทคนิคการสร้างยอดนะครับผมมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมอ่า เอามาดูกันนะครับอ่า นี่ ส่วนของยอดนะครับผมนี่ผมตัดมาอ่า เทคนิคของมันก็คือ อันนี้เป็นรูปของส่วนยอดนะครับผมเป็นการกระจายกิ่งนะครับผม อ่า เป็นการกระจายกิ่ง แบบนี้นะครับลักษณะเหมือนพัดนะครับผมกระจายกิ่งออก ให้ทั่วนะครับผมอ่าแล้วก็สร้างรายละเอียดของส่วนปลาย อ่านะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการสร้างแบบชัดๆนะครับอันนี้แบบคร่าวๆอธิบายแบบนี้ <laughs> จะไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับอ่าอย่ามาดูนะครับผมเทคนิคของมันง่ายๆก็คือ ให้คุณยกกิ่งซับนะครับอ่ากิ่งซับสอนไปแล้วนะครับ อ่ากิ่งหลักกิ่งซับกิ่งรายละเอียดอ่าสอนไปแล้วนะครับกลับไปดูครับอ่าให้เรายกกิ่งซับครับนี่ส่วนตรงนี้คือกิ่งซับนะครับส่วนตรงนี้คือกิ่งซับนะครับกิ่งหลักก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่กิ่งซับให้เราทำการยกขึ้นนะครับผมอ่าพอเข้าใจนะครับกิ่งซับยกขึ้นกระจายออกแล้วยกขึ้นนะครับผมเพราะว่าส่วนของยอดคือส่วนของ อ่า ส่วนของกิ่งอ่อนนะครับกิ่งอ่อนจะต้อง ตั้งขึ้นรับแสงแดดนะครับผมอ่าส่วนของยอดคือกิ่งอ่อนนะครับอ่าจำไว้อ่าให้เรา ยกขึ้นสี่สิบห้าองศานะครับผมเพื่อสร้าง พุ่มให้มันได้ยอดเป็นพุ่มแบบนี้นะครับผมอ่านี่ฝั่งนี้นะครับนี่กิ่งซับยกขึ้นนะครับผมกิ่งซับยกขึ้น นี่นะครับกิ่งซับยกขึ้น ทุกกิ่ง ที่เราตัดเขียงนะครับผมให้ ยกขึ้นนะครับกิ่งซับนะครับผม อ่าแล้วก็กระจายกิ่งให้ทั่วนะครับเราจะได้พุ่มที่สวยงามนะครับผมเทคนิคมีแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมอย่าต่อยอดจนอ่า เมื่อเราได้นะครับ เราได้สัดส่วนอ่าเมื่อเราได้สัดส่วนแล้วนะครับสัดส่วนที่สองเมื่อเราได้แล้วนะครับอย่า วางกิ่งเพิ่มนะครับผมไม่ต้องวางซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายไปจนหาจุดจบของยอดไม่เจอนะครับ ที่ผมสอนสัดส่วนก็เพราะว่าบางคน ต่อยอดซะยาวขึ้นไปหาจุดจบของยอดไม่เจอแต่ถ้าคุณรู้เรื่องของสัดส่วนนะครับยอดของคุณจบตรงไหนคุณก็จะได้รู้นะครับว่าเอ้ยส่วนของยอดเรา จะจบอีกหนึ่งส่วนนะอ่า คุณก็ไม่ต้องวางกิ่งสลับซ้ายขวาซ้ายหน้าหลังไปเรื่อยๆนะครับผมเอาแค่สัดส่วนที่สองได้กิ่งหลักครบนะครับผมคุณจะปิด แล้วทำส่วนของยอดเลยก็ได้นะครับปิดหน้าคือใช้กิ่งหน้าปิดแล้วก็ทำส่วนของยอดเลยก็ได้นะครับผมอย่าสลับซ้ายขวาซ้ายจนต้นสูง <laughs> หาจุดจบของยอดไม่เจอแบบนั้น <laughs> นะครับ <laughs> ให้เรานับสัดส่วนเป็นหลักนะครับอ่าเราจะรู้ความสูงของ ยอดเลยครับว่ายอดเราจะจบตรงไหนนะครับอ่าอันนี้เทคนิคนะครับฝากไว้ฝากไว้นิดนึงนะครับผมอ่าเพราะว่าบางคนอ่า เห็นหลายคนที่สร้างแล้วหาจุดจบของยอดไม่เจอ <laughs> ก็ ทำกิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไปเรื่อยๆจนมันสูงเกินอ่า เกินสัดส่วนที่สวยงามนะครับผมอ่าอ่า ต่อมานะครับผมอ่าต่อไปนะครับจะไป อ่า อ่าเรียนรู้ เรื่องของอ่าไม่เรียนรู้สิอ่าจะไป อืม ผมจะบอกเทคนิคของ อ่า อ่าเทคนิคยอด ทำไมบางคนถึงทำยอดตรงๆครับทำไมบางคนถึงทำยอดอ่าเอ็นมาด้านหน้านะครับยอดเอ็นมาด้านหน้ากับยอดตรงนะครับเดี๋ยวผมจะไป <laughs> ไขข้อสงสัยให้ว่ามันมีเหตุผลนะครับอ่าทำไมยอดตรงทำไมถึงยอดเอียงมาด้านหน้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อ อ้าวมาต่อเรื่องของยอดนะครับผม <laughs> คราวนี้มาเรื่องของอ่ายอดตรงกับยอดอ่าเอ็นไปด้านหน้านะครับผมมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมมันต้องเอียงทำไมมันต้องตรงนะครับผม <laughs> เพราะว่า มีหลายๆคนนะครับสงสัยนะครับผมแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครตอบมันที่ชัดเจนนะครับผมอ่าอันนี้ผมตอบให้ อ่า ให้ไขสงสัยนะครับว่าอ่ามาดูว่าเหตุผลของผมเนี่ย ถูกต้องไหม <laughs> หรือถ้ายังไงก็ไปลองถามอ่าอาจารย์ท่านอื่นแล้วกันนะครับผมแต่มาดูของผมก่อนว่า มันเป็นอย่างที่คุณคิดไหมอ่านะครับผมว่าทำไมยอดเอียงทำไมยอดตรงนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างมาแล้วนะครับผม <laughs> ต้องหาตัวอย่างจะได้อธิบายถูกนะครับผม อ่ะว่าทำไมยอดตรงกับยอดเอียงมันต่างกันตรงไหนเนาะครับอ่ะมองเห็นเนาะ เนี่ยต้นนี้นะครับผมอ่ะ อันนี้ภาพวาดนะครับผม <laughs> อธิบายลักษณะการโฟของยอดนะครับ ว่าการโฟนี่ด้านข้างอะว่ามันเอียงไปด้านหน้านะครับผมมันไม่ได้ตั้งตรงนะครับผมอ่า นะครับอ่านี่ นะครับมา มาเปรียบเทียบกับภาพนี้นะครับนี่ อันนี้คือเอียงนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่อ่าครับ อ่านี่ลักษณะนะครับผมอ่า เหตุผลของมันก็คือนะครับอ่า เดี๋ยวกลับมาก่อน นี่ เมื่อเรามองจากด้าน หน้านะครับผมอ่าถ้ามองดีๆนะครับผม เราจะเห็นสัดส่วนข้างในนะครับผมอ่าเห็นกิ่งเห็นจนถึงยอดเลยนะครับผมอ่า การโฟกิ่งยอดนะครับมาด้านหน้าทำให้เราเห็นสัดส่วน อ่าโครงสร้างของกิ่ง อ่าทั้งหมดเลยนะครับเราจะมองเห็นนะครับเมื่อเราโชว์ไม้ อ่าเราก็เราอุตส่าห์สร้างมานะครับกิ่งอุตส่าห์บิดอะไรอย่างสวยเลยแต่เมื่อทำจบแล้วปิดมองไม่เห็นไม่ต้องทำครับอย่างนั้นไม่ใช่บอนไซครับอย่างนั้นคือไม้พุ่มนะครับผม เราทำเพื่อจะโชว์นะครับผม ฉะนั้น การโฟมด้านหน้าจะทำให้เรามองเห็นนะครับข้างในนะครับผมผมเปรียบเทียบให้ดู เปรียบเทียบการมองเทคนิคการมองของมันก็คือใช้หลักการนี้นะครับผมอันนี้นะครับมันโฟมมาด้านหน้าเนาะ เทคนิคของมันก็คือ ใช้ เทคนิคของอ่าการมองอ่าจากธรรมชาติจริงๆก็คือถ้าเราไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับนี่ เรายืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เมื่อเรามองขึ้นไปนะครับอ่า เราจะมองอย่างนี้ขึ้นไปนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับมองเอียงขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราอยู่ใต้ต้นไม้นะครับผมอ่าหรืออยู่ห่างต้นไม้เพียงเล็กน้อยนะครับเราจะมองเห็น กิ่งนะครับถ้าไม่เชื่อคุณลองไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับผมคุณจะมองเห็นกิ่งข้างในทั้งหมดเลยนะครับกิ่งตรงนี้ อ่า อ่าใช่ไหมครับลองไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ดูนะครับผมเราจะมองเห็นนะอยู่อยู่แล้วมองเอียงขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราจะเห็นนะครับผมนะ นี่คือเทคนิคการมองนะครับผมอ่าญี่ปุ่นเขาคิดนะครับว่าถ้าเราจะมองแบบนั้นเราต้องโฟกิ่งไอโฟยอดออกมาด้านหน้า พอเราไปมองปุ๊บอ่าเราก็จะเห็น สัดส่วนข้างในเกือบทั้งหมดนะครับอ่า เราจะเห็นสัดส่วนข้างในแม้แต่ส่วนของยอดเราก็จะมองเห็นนะครับอ่าถ้ากล้องส่องดีๆก็จะมองเห็นนะครับเพราะว่า ยอดเอ็นมาด้านหน้านะครับผมอันนี้คือเทคนิคนะครับผมเทคนิคที่เอ็นยอดมาด้านหน้าเพื่อจะให้เห็นสัดส่วนข้างในนะครับเราอุตส่าห์สร้างตัดเขียงกิ่งมากว่าจะสร้างได้ทีละกิ่งทีละกิ่งอ่าเพื่อโชว์เพื่อให้คนเห็นนะครับผมอ่านี่นี่คือเหตุผลนะครับแล้วทำไมคนถึงต้องคนถึงมองเห็นใช้เทคนิคนี้นะครับผมอ่านะครับถ้าไม่เชื่อลองไปมองดูนะครับผมคุณอยู่ใต้ต้นไม้คุณจะมองเห็นแต่ถ้าคุณอยู่ไกลขนาดนี้ คุณมองไปปุ๊บนะครับผม <laughs> คุณจะเห็นเป็นไม้ทรงต้นแบบนี้อ่ะถ้าคุณอยู่ไกลอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมอ่ะ แล้วคุณมองคุณจะเห็นไม้เป็นไม้พุ่มนะครับ อ่ะพอจะเข้าใจนะครับถ้าต้นไม้อยู่ไกลคุณคุณจะมองเป็นไม้พุ่มทันที แต่ถ้าเมื่อคุณเดินออกเข้ามาใกล้ๆนะครับอ่ะเนี่ย คุณจะเห็นรายละเอียดของไม้นะครับผมอ่าเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมยอดมาด้านหน้ากับ ทำไมยอดตรงๆเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ อ่าคุณอยู่ไกลๆนะครับคุณมองออกไปคุณจะเห็นต้นไม้เป็นรูปทรงนะครับแต่คุณจะไม่เห็นรายละเอียดของต้นไม้นะครับ อ่าแต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ๆนะครับคุณจะเห็นรายละเอียดของต้นไม้ อ่า อันนี้คือเหตุผลนะครับผมอ่า แล้วทำไม อ่ายอดตรงๆล่ะอ่ะ ยอดตรงๆนะครับ <laughs> ยอดตรงๆคุณจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล คุณก็จะมองเห็นเป็นไม้พุ่มทันทีต่อให้คุณมาอยู่ตรงนี้คุณก็มองไม่เห็นนะครับผมอ่ะ เพราะว่ากิ่งมันบังหมด นะครับคุณมองไม่เห็นแน่เพราะพุ่มมันไม่ได้ เอ็นออกมาหาคุณนะครับการเอ็นออกมา ทำให้เรามองเห็นรายละเอียดแต่ถ้า ไม้ ไม้พุ่มนะครับคุณมองไกลๆยังไงก็เห็นเป็นไม้พุ่มเทคนิคของมันก็อยู่แค่มองใกล้หรือมองไกลนะครับผมอันนี้ การเอ็นมาคือ การ อยากโชว์อยากให้เห็นนะครับผมอ่านะครับอืม อ่าแยกง่ายๆเลยนะครับอ่ามาสรุปกันเลยนะครับอ่า การที่ ยอดเอ็นมาด้านหน้าเพื่อให้ เห็นรายละเอียดข้างใน แต่ลักษณะการเอ็นยอดมาด้านหน้าใช้กับไม้ ทรงต้นนะครับผมอ่าไม้ทรงต้นนะครับผม ซึ่ง ไม้ที่ยอดตรงนะครับใช้กับไม้ ที่มองไกลๆนะครับคุณมองไกลปุ๊บคุณมองเห็นอะไร <laughs> คือไม้สวนป่านะครับผมป่าคุณไม่สามารถมองใกล้ๆคุณมองใกล้ๆมันไม่เป็นป่า <laughs> คุณต้องมองไกลๆนะครับพูดง่ายๆก็คือ อ่า อ่ายอดตรงเหมาะกับไม้ป่านะครับไม้ที่เป็นภาพทิวทัศน์นะครับอ่าแยกง่ายๆเลยคือถ้ายอดตรง อ่าก็คือบอนไซที่เป็นภาพทิวทัศน์นะครับไม่ใช่บอนไซอ่าทรงต้นที่จะโชว์เดี่ยวๆนะครับผมก็จะเป็นพวกไม้กลุ่มกอนะครับผมไม้สวนป่าไม้ผาหรืออะไรเงี้ยครับเขาจะทำยอดตรงๆเพราะว่ามันเป็นภาพทิวทัศน์นะครับเขาจำลองภาพทิวทัศน์ออกมานะครับแยกจากไม้ทรงต้นนะครับผมไม้ทรงต้นจะเป็นไม้เดี่ยวๆที่เราโชว์โครงสร้างโชว์ รายละเอียดนะครับผมแต่ไม้ ยอดตรงๆก็นี่แหละครับมันแตกต่างกันแค่นี้เองครับแยกเป็นไม้ทิวทัศน์กับไม้ อ่ามองใกล้ๆนะครับ <laughs> ผมเรียกอะไรล่ะ ไม้ที่โชว์ใกล้ๆกับไม้ที่โชว์ไกลๆนะครับผมแยกให้ออกนะครับอ่าก็คือสองลักษณะที่แตกต่างกันยอดตรงเหมาะกับไม้ป่านะครับไม้สวนป่าไม้สวนทัดอ่าอันนั้นยอดตรงนะครับส่วนไม้ทรง เอ็นออกมาก็คือเหมาะกับไม้ที่มีลักษณะ ทรงต้นนะครับผมเนี่ยเหตุผลมีแค่นี้นะครับผมอ่าถ้าไม่เชื่อก็ลองไป ดูนะครับผมลองหาลองค้นดู ว่า ไม้ที่ยอดตรงๆนะครับ <laughs> ต่อให้คุณมองต่อให้คุณมองยังไงยอดมันก็ตรงนะครับ <laughs> สรุปอ่า สรุปกันเลยนะครับผมว่าไม้ ยอดตรงเหมาะกับเป็นไม้สวนป่าไม้สวนถาดไม้ที่เป็นภาพของทิวทัศน์นะครับผมอ่าเรามองภาพทิวทัศน์ไกลๆนะครับเราก็จะเห็นว่ามันเป็นแค่รูปทรงเป็นป่าก็คือป่ามียอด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 เราก็เห็นแค่นั้นนะครับเราไม่ได้เห็นรายละเอียดของกิ่งนะครับผมอ่าส่วนไม้ที่เอ็นยอดมาด้านหน้าเป็นไม้พวกทรงต้นเราต้องการโชว์รายละเอียดของกิ่งนะครับผมโชว์โครงสร้างนะครับผม อ่าเราก็ต้องเอ็นยอดมาด้านหน้าเพื่อให้เราเหมือนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เลยนะครับเรามองขึ้นไปเราก็เห็นโครงสร้างนะครับผมอ่าอันนี้ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมลอง อ่าเปิดใจรับฟังดูนะครับผม <laughs> หรือมีอาจารย์ท่านไหนที่ ตอบได้ดีกว่าผมนะครับผมก็ลองไปปรึกษาดูนะครับผมอ่านะครับ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่เจ็ดนะครับเรื่องของยอดนะครับไขข้อสงสัยหมดแล้วนะครับสำหรับลักษณะก็บอกไปแล้วนะครับผมอ่า เทคนิคการทำยอดก็บอกไปแล้วนะครับอ่าแล้วก็เทคนิคการมองนะครับการอ่า การโฟกัส ส่วนของยอด <laughs> ว่าอ่าจะโฟกัสส่วนตรงไหนนะครับจะ โฟกัสส่วนของยอดตรงหรือจะ อ่าส่วนของยอดที่โฟมาด้านหน้านะครับผมก็ บอกไปหมดแล้วนะครับผมสำหรับบทที่เจ็ดเรื่องของยอดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ากับบทที่แปดนะครับเรื่องของกระถางนะครับผมอ่าเราจะมาอ่าสอนเรื่องการจัดวางกระถางนะครับบทสุดท้ายแล้วครับบทที่แปดนะครับผมอ่า ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ